สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวไฟ แอล อี ดี สำหรับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอรุ่น VL หกหก กันนะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ สามารถติดกับตัวกล้องได้นะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นซองกันชื้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ เป็นสาย ยู เอส บี สำหรับสายชาร์จนะครับ นี่ สายชาร์จแบบเป็นหัวแบบ Type C นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ของเรานะครับผม นี่ตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี VL หกหก กันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสำหรับถ่ายเอาไว้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับผม นี่สามารถติดกับตัวกล้องดิจิตอลหรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ก็ได้นะครับ นี่เรานำไปเสียบกับตัวกล้องได้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับผม เราก็กดค้างเอาไว้เพื่อเปิดปิดนะครับ นี่โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับผม นี่อันนี้ก็สามารถปรับหมุนได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ อืม เห็นไหมครับ นี่ปรับหมุนได้นะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็มาลองเปิดไฟกันดูเลยนะครับผม นี่เราก็กดปุ่มนี้นะครับ ค้างเอาไว้นะครับ เพื่อเปิดไฟนะครับ อ่า เปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แสดงให้เราดูนะครับ อันนี้ก็จะมีสี่ขีดนะครับผม แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ นี่ อันนี้เราก็หมุนปุ่มได้นะครับ นี่เลื่อนหมุนนะครับ อันนี้จะเป็นเปลี่ยนสีแสงไฟนะครับผม นี่ให้เป็นสีส้มสีนวลอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ปุ่มนี้หมุนปุ่มนี้ก็เพื่อที่จะเพิ่มแสงนะครับ แสงไฟ แอล อี ดี นะครับผม นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็หมุนเปลี่ยนสีนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาลองในแบบ ลองแบบมืดๆกันดูนะครับผม อ่า โอเคครับ อันนี้เราก็มาลองในแบบมืดๆดูนะครับผม นี่เห็นไหมครับ นี่มันก็สามารถสว่างอยู่นะครับผม นี้เราลองเร่งแสงดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ สว่างเลยนะครับผม นี่ นี่เราลองปรับเปลี่ยนสีดูนะครับ โอเค นี่จะออกสีนวลๆ สีส้มนะครับ นี่เห็นไหมครับ เพิ่มลดแสงได้นะครับ สีนวลนี่ปรับเป็นสีขาวนะครับ โอเค สว่างใช้ได้เลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวไฟ แอล อี ดี รุ่นนี้นะครับผม อ่า โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดกับตัวกล้องดิจิตอลนะครับผม นี่เห็นไหมครับ นี่แล้วก็จะติดอยู่ที่มุมตรงนี้นะครับผม นี่ติดอยู่บนตัวกล้องนะครับ นี่ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับการติดไฟ แอล อี ดี เข้ากับตัวกล้องดิจิตอลนะครับผม นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไฟ แอล อี ดี รุ่น วี แอล หกหก ตัวนี้กันนะครับสำหรับตัวนี้ก็สามารถใช้เป็นไฟสำหรับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับ สามารถติดกับตัวกล้องดิจิตอลหรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็จะมีไฟมาให้เราไฟตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ มีมาให้เราถึง หกสิบหก ดวงเลยนะครับ ผมจะแบ่งแยกนะครับ สามสิบสาม ดวงก็จะเป็นแบบไฟดวงสีขาวอะไรอย่างนี้นะครับ อีก สามสิบสาม ดวงก็จะเป็นไฟของตัวสีไฟนวล สีไฟออกส้มๆนะครับ ผมก็รวมกันแล้วก็จะเป็น หกสิบหก ดวงนะครับสำหรับดวงไฟ แอล อี ดี ในตัวไฟตัวนี้นะครับผมสำหรับไฟ แอล อี ดี รุ่น วี แอล หกหก ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง ไอ ดี Line หรือ Shopee ออนไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ